ดีค่ะ วันนี้น้องลินอยู่ที่อาป๋าสาขาอยุธยานะจ๊ะ ดูข้างในจะมีหมึกสดจ้ะ สดสดเลยสด ตัวใหญ่ไหมจ๊ะ ก็มีหมึกสายด้วยนะจ๊ะวันนี้ หมึกตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ อันนี้คือหอยหวานจ้ะ หอยหวาน หอยแครง แมงดาค่ะ ไข่แมงดา ตัวใหญ่ๆโตๆเลย นางรมนะจ๊ะ เป็นน้ำจิ้มจีหมกหวาน นี่กุ้งจ้ะ กุ้งขาว ตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆเลย แล้วก็มีกุ้งสดนะคะ กุ้งสด กุ้งสดที่กุ้งแม่น้ำสดๆอย่างนี้เลยค่ะ ปลาหมึก ปลาหมึกขาว พวกกุ้งที่เขานอกน้ำแข็งแล้วนะจ๊ะ โซนนี้เป็นแซลมอนดอง กุ้งดองจ้า ผักสดๆ นี้เป็นหอยนางรมนะจ๊ะ ตัวใหญ่สดๆเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นพวก หอย หอยใส่ชีสจ้ะ มีหอยนางรม เอ๊ะ มีหอยแมลงภู่ แล้วก็หอยเชลล์ค่ะ โซนนี้ก็เป็นผัก ผักหลายอย่างนะจ๊ะ ยังยังไม่หมดจ้า นี้ต้นผลไม้จ้ะ มีทุกอย่างจ้ะ มะขาม มะขามดอง แล้วก็มีอันนี้อะไร ชมพู สับปะรดจ้ะ ส้ม ลำไยจ้ะ มีฝรั่ง แก้วมังกรด้วยนะจ๊ะ โซนนี้จะเป็นขนมหวานค่ะ เค้กมินิ คุกเค้กมินิเปานี้นะจ๊ะ นี่ก็มีหลากหลายหลายอย่างนะจ๊ะ มีรสซอง มีรสซองน้ำกะทิค่ะ แฮว เฉาก๊วยค่ะ อ่า ตามกันมาดูอีกนะคะ ยังมีอีกหลายอย่างเลยจ้ะ อันนี้ไก่ทอดจ้ะ ทอด แล้วก็มีส้มตำ ส้มตำดูน่ากินนะคะ มีโยกค่ะ ข้าวผัด ปูผัดผงกะหรี่ ร้านนี้เป็นขาหมู ขาหมูต้มพะโล้ ทางนี้ก็เป็นพวกแกงส้ม แกงส้มปรุงอบวุ้นเส้นนะจ๊ะ นี่เลย ยังยังไม่หมดตามกันมาอีกจ้า ตามกันมาอีกนะจ๊ะ ไปดูเป็ดย่างจ้ะ เป็ดย่าง นี่คือเป็ดย่างนะจ๊ะ เป็ดย่าง มีน้ำจิ้ม แล้วก็ขิงค่ะ จานใหญ่เขาให้เยอะด้วยนะจ๊ะ ทางนี้น้ำเปล่า แล้วก็มีพวกน้ำอัดลม โซนนี้ก็มี พวกหมูสด เนื้อสด เนื้อสไลด์ค่ะ นี่ดูของ เยอะนะจ๊ะ ไม่มีแต่พวกทะเลอย่างเดียวนะจ๊ะ ปูหมูสด สไลด์นะจ๊ะ นี่เวที มีร้องเพลง แล้วก็เดินตามอีกจ้ะ ไปดู อันนี้คือไอติม ไอติมมีหลายตู้หลายรสเลยจ้ะ มีหลายรส มีรสผลไม้ มี ทุกอย่างเลยจ้า มีรสผลไม้ กิน นี้พวกยำจ้า มีไข่ยูม้า ไข่เค็มปลาแซลมอนค่ะ อันนี้เป็นอะไรวะ ไข่แมงดา ปู แล้วก็กุ้งค่ะ ส่วนยำก็มีเป็นข้าวโพดมะม่วง โซนนี้ก็เป็นพวกซูชินะจ๊ะ อีซูชิวันนี้หมด เป็นพวกปูอัด พวกวาซามิปูอัด ปลาแซลมอน นี่ก็เป็นปลาเผา ปลากระพงเผาสดๆเลยนะจ๊ะ นี่ตูบาเขาเป็นอย่างนี้ นี่ปูเนื้อสดๆ นี่ก็ปูม้าหนึ่ง ก็มีปูเนื้อหนึ่ง ตัวใหญ่ หมูกรอบ แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ใครอยากมาก็ตามมาได้นะจ๊ะ